บางครั้งเราก็อยากหลับตา แล้วก็ล่องลอยไปกลางอากาศพร้อมกับฟังเสียงคลื่นเพราะๆกัน ไปครับ ไปขนอมกัน
I never really know what's going on.
On the way journey ใน อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวทะเลฝั่งอ่าวไทยที่มีความสวยงามมากๆ ที่ขนอมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่พักแล้วก็ที่เที่ยวแถวๆขนอมกันนะครับ
Hear me out. It's all the things you never show.
ตอนเช้าที่ขนอมคาบาน่า อันนี้เราพักห้องนี้ ตึกห้องแรกข้างล่าง เป็นเดินตึกแถว รถจอดเต็มเลย ห้องพักเป็นประมาณตึก สามสี่ ชั้น แต่ห้องก็ดูดีเลยละ กว้าง บรรยากาศร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ เรากำลังจะเดินจากห้องพักไปทะเล ดูบรรยากาศที่พักกันนะครับทุกคน เสียงอาจจะแห้งๆหน่อย เพิ่งตื่น เราไปเดินเล่นทะเลไปถ่ายรูปทะเลกันดีกว่า โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นสอง อันนี้ห้องเป็นแบบบังกะโล แล้วก็ขวามือของเราซึ่งคือตรงกลางก็คือสระว่ายน้ำ ดูกัน ว้า มีสไลเดอร์ด้วยให้เด็กๆ เราจะมุ่งหน้าสู่ทะเล ยามเช้ากัน อันนี้บริเวณที่กินข้าวตอนเย็น ที่นั่ง แล้วก็ ที่ทำ อาหารซีฟู้ดวันนี้เมื่อเย็นที่เรากินมีเรื่องปลาเผา หอยแมงภู่หอยนางรมหอยแครงแล้วแต่วันว่าจะมีอะไร ว้าวทะเลขนอม
ขนอมเป็นอำเภอเล็กที่สุดอยู่เหนือสุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แนวชายหาดของขนอมนี่ก็สวยงามน้ำทะเลดูสิ ใส ชายหาดกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลย น้ำทะเลเนี่ยน่าเล่นเป็นที่สุด อีกทั้งยังมีที่พักหลากหลายมากมายให้เราเลือกจะพักกันเลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราไม่แนะนำไม่ได้เลยนะครับ ก็คือที่นี่ถนนเลียบชายทะเลจากขนอมไปยังเขาพลายดำอำเภอสิชล ระยะทางโดยประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจากที่เราได้เห็นเนี่ยถนนน่ะจะมีลักษณะเป็นทางโค้งแบบคลื่นขึ้นลงสูงต่ำ ซึ่ง มันจะแตกต่างกับ ทางภาคเหนือที่เราเคยไปกันมาเลยนะครับ แล้วดูสิครับสองข้างทางอ่ะก็เต็มไปด้วยต้นมะพร้าว แนวทิวต้นมะพร้าว แล้วก็มองเห็นวิวเขาและชายทะเล สวยจริงๆครับ แนะนำที่นี่ต้องมาถ่ายรูปต้องมาเช็คอินกันนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้แวะกันนะครับ คือจุดชมวิวเนินเทวดา ข้างบนนี้แล้วก็มีเนินนางฟ้าด้วยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวที่อยู่ข้างบนยอดเขาสูง ขับรถขึ้นมาได้มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ แล้วก็จะเห็นวิวของทะเลขนอมกว้างไกลสุดสายตากันเลย ฝากทะเลขนอมไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดใน อี พี ถัดไปของเรากับ On the Way Journey นะจ๊ะ
It's all the things you never show.